โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาดูขนมกะแลแปะเนาะ
ค่ะ
ขนมกะแลแปะ ถ้าเกิด ในพื้นที่บ้านแหลมเราเรียกว่าขนมทองพับพัดถิ่นนะครับ นี่กันพี่รัตนานะครับ ใครสนใจนะ มาที่ชุมชนบ้านแหลมมาเรียนรู้ การทำขนม กระแลแปะทองพับพัดถิ่นได้เลยครับพี่รัตทำปกติไปเลยไม่ต้องมองกล้องอะไรก็มาทีหนึ่ง มาทีนะครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วผมขอไฟล์นี้หน่อย
ฮะ
<laughs> ไปเลย
ผมมีเสียงพูดด้วย วันนี้พี่จอมพี่จอมรายการจดหมายเหตุกรุงศรีพี่จอมพอดีเลย เหตุผลที่พี่จอมเลือกชุมชนบ้านแหลมเพื่ออะไรครับพี่ เพราะอะไรทำไมเลือกบ้านแหลม
อืมก็
ไม่มีจะถ่ายไหนแล้วก็เลยเลือกบ้านแหลม
คือมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายนะครับ
สถานที่ครับ ครับ
ก็เลยเลือกชุมชน อันไหนที่เด่นๆ
เด่นๆขึ้นมา
ของสุพรรณก็ไปทำหลายๆที่อะครับ
ได้เลยครับก็
นะครับ ก็ยินดีที่มา
ใช่เราจะออกอากาศประมาณเดือนไหนพี่
มากันยาครับ
ประมาณกันยา
กันยา
ทุกคน
กันยา กันยาตุลาเพราะว่ามันหลายตอน
โอ้ตุลาเลย หลายตอน นี่อันนี้ผมสามารถไปโพสต์ก่อนได้ไหมหรือต้องโพสต์หลังจากที่ออกอากาศแล้วพี่เนี่ยอันนี้ที่ผมถ่ายพี่เนี่ย
หลังก่อนดีกว่า
เอาหลังก่อนใช่ไหม ทุกคนถ้าทุกคนกำลังดูคลิปนี้นะแต่คลิปนี้ออกหลังจากที่รายการจดหมายเหตุกรุงศรีทางช่อง7สีพี่ตอนกี่โมงนะ
2 ทุ่ม
2 ทุ่มของทุกวันเลยไหมครับ
ครับผม
ของทุกวันเลยนะครับทุกคนจะไม่ได้เห็นพี่จอมนะเพราะพี่จอมก็อยู่เบื้องหลังนี่เรามาดูเบื้องหน้ากันครับ
คุณรัตนานะคะ
นี่เลยขนม
คุณรัตนานะคะ
ไหนครับคนไหนครับคนไหนครับอ๋อนึกเห็นคนนี้นะครับ
คนนี้นะคะ คนนี้นะคะ
ทุกคนเอ๊ะทำไมดู รายการจดหมายเหตุกรุงศรีแล้วไม่เห็นพี่จอมไม่ใช่นะครับเพราะพี่จอมแค่อยู่เบื้องหลังนะครับ
อยู่ไหน
แล้วก็พี่ตากล้อง มาทีหนึ่งทุกคนสนใจนะมาเลยที่นี่ เรามีจำหน่ายนะครับเป็นกระปุกละเท่าไหร่เนี่ย
นี่ค่ะ ตรงนี้50 บาทนะคะ
50 บาทนะครับ
ครับ ตรงนี้ก็35 ค่ะ 3 ถุง 100 ค่ะ
35 บาทนะครับ 3ถุง 100นะครับนี่เลยนะครับใคร
ถ้าเราอยากได้กระปุกสวยงามก็นี่ค่ะตะกร้า
ได้เลยได้เลยนะครับ
สวยนะคะ
มาดูกันนะครับมาเรียนรู้ที่ชุมชนบ้านแหลมเราเนี่ยก็จะมีค่าวิทยากรเนาะประมาณ600 บาทในการเรียนรู้ในการทำซึ่งจริงๆแล้วก็กลับไปทำอาชีพได้เหมือนกันนะครับ มาใครสนใจนะมาให้ คุณรัตนานะครับสอนวิธีทำขนมก็ติดต่อมาได้เลยครับที่ชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะครับกติกาครับชมแล้วชอบจองก่อนเที่ยวคนเดียวก็เที่ยวได้จ้า